เอาสวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำอันเป็นที่รักและคิดฮอดของยายหาฟ้าสถานเนาะครับเนาะมื้อนี้เฮามาอยู่กับนี่คือศิลปินผู้มากความสามารถระดับบรมครูอีกผู้หนึ่งของวงการหมอลำโอ้ยยิ้มเปื่อยๆนี่คือท่านอบตไฝครับพี่น้องครับ
อันย่องได้สายย่องขาดเลย
เออนี่คือท่านอบตไฝคือพี่น้องสิเห็นอยู่ก็คือ วงประถมบันเทิงศิลป์ถือว่าเป็นเขาเอิ้นว่าคันแม่นนักกีฬาคันแม่นตัวลิโบโร
บึมีหยังเนาะบ่โลโล
เอ้ามันตัวเด่นกว่าหมู่เด้
บุ้ยบ่แม่นแล้ว
หลายมื้อนี้นี่มื้อนี้นี่คลิปนี้สิพิเศษจักหน่อยครับสิพามารู้จักที่ไปที่มาของพ่อไฝเพราะว่า
อืม
บ่ทันมีผู้ใดรู้จักเดะการไปการมาของพ่อไฝเด้เอาขออนุญาตพ่อไฝถามพ่อไฝว่าพ่อไฝนี่เป็นคนเออพี่พ่อไฝนี่เป็นคนไสบ้านใดเมืองใด
สวัสดีครับ เอออยู่คนอยู่ซุหม้อง
บ้านเกิดบ้านเกิดเมืองนอนบ่ <laughs> ความหมายนะบ้านเกิดเมืองนอน
อ้าวอยู่ขอนแก่นนี่ล่ะบ้านผือบ้านขอนแก่นนี่ล่ะบ้านบ้านหมอลำประถมนี่ล่ะครับ
โอ้ โอ้อยู่บ้านผือบ้านหมอลำผสมเฮาเลยเนาะ
แม่น
โอ
อ้ยู่กับนี่เกิดอยู่กับนี่บ้านตัดไฟแห่บ้านแพไสบืออยู่นี่ล่ะ
โอ้อยู่มาแต่พ่อแต่แม่
อืมมาแต่พ่อแต่แม่
โอ้มีพี่มีน้องจักคน
อ้าวมีอยู่สาม
พ่อไฟอะ มีสามคนยังหมดซุคนบ่
สาม ยังเบิดซุคนอยู่นี่ก็ผู้หนึ่งก็บวชผู้น้องติดกันก็บวช
โอ้ โอ้
อ่าอีกผู้หนึ่งก็แล่นรถตู้แล่นนั่นนี่ล่ะอยู่บ้านนี่ล่ะ
เออประกอบอาชีพอยู่บ้านเฮานี่เนาะ
ประกอบอาชีพอยู่บ้านเรานี่ล่ะ
แต่ว่าเป็นหมอลำนี่เป็นแต่พ่อไฟ
อืม
อืม
แม่น
พ่อไฟเข้าวงการตั้งอยู่จักปีครับ
ฮ้วยฮ้วยตัวจื่อจื่อไว้ว่า พ.ศ. สามสิบสี่น่ะครับสามสี่สามห้านี่มั้ง
สามสี่สามห้า
แม่น
คือแม่ถมเสียแล้ว
สามสามสามแม่ถมเตียปีแม่ถมเตียนั่นมามาเป็นบ่บ่ทันนั่นดอก
มันก็ บ่ทันได้ขึ้นเวที
บ่มามาเฮ็ดเวทีมาเฮ็ดหยังนำเพิ่นอยู่
โอ้มามาเฮ็ดมาเป็นคอนวอยอยู่
เออมาสมัครคอนวอยปีนั้นน่ะปีเลาที่เสียนั่นน่ะ
โอ
มาสมัครคอนวอยอยู่
้ โอ้แสดงว่าพ่อไฟนี่เราอยู่ยุคเปลี่ยนผ่านแสดงว่าเขาวงประถมพร้อมกันกับพ่อดาบซอซะซั่น
อ้อหัวหน้าดาบสอหัดเป็นหัวหน้าข้อยก็หัดเป็น <laughs> ข้อยก็มาเข้าหมอลำ
โอ้เจ้าก็มาหัดเล่นตลกหมอลำ
ว่ามาเป็นเวทีแม่คอนวอยอยู่นี่แหล้วเทิงเล่นตลกเทิงเฮ็ดคอนวอยเดะแต่ก่อน
โอ้ เฮ็ดเวทีแล้วก็ขึ้นฉาก
เออเฮ็ดบ่เฮ็ดเวทีแต่ก่อนเฮ็ดเวทีแล้วก็มา
อืม แต่เวทีภาษากพุ่นติ
แม่นเวทีผ้าฉากพู้นผ้าฉากก็สิ้บแต่ว่าผ้าฉากเจ็ดผืน
โอ ซักผ้าสากอะ
ซักผ้าฉากเจ็ดผืน
สมัยนั้น
ตั้งแต่สมัยนั้นเจ็ดผืนลูกตั้งอีก
โอ้ประถมราคาจักบาทแต่กี้รู้จักบ่แต่เพิ่นจ้างแต่กี้แต่
โอ้ อันละ อลังการ ตอนข้อยอยู่มาอยู่นำเพิ่นนี่เพิ่นอยู่หว่างสามหมื่นนี่มั้ง
โอ้ถือว่าแพงแล้วเดะล่ะเนาะ
แม่นสามหมื่นสามหมื่นนี่ล่ะอยู่หว่างสามหมื่น
อืม
สามหมื่นกว่าสี่หมื่น
ปีปีนั้นลำเรื่องหยังดังๆแต่กี้
มีกำไลมาศกับลีลาวดีบ่
โอ้ลำสลับกันอยู่
แม่นสมัยแต่ก่อนนี่เพิ่นสลับกันเพิ่นสิขอเสียงตั่ว
อืม สลับกันลำ โอ้ไปลำไสเพิ่นสิซาวเสียง
เออเพิ่นสิซาวเสียงว่าพี่น้องมื้อนี้อยากฟังเรื่องใดน้อมีเรื่องลีลาวดีกับกำไลมาศ
โอ
เอาซาวเสียง้ตบมือเสียงตบมือใดดังก็เอาลำเรื่องนั้นแต่สมัยก่อน
โอ้สมัยก่อน
แม่นแล้วก็บ่มัน เพิ่นก็ฟังเรื่องฟังราวอีหลีเดะ บ่มีว่าเขียวเต้ยเขียวหยังเดะ
อืม
ซุมื้อนี้จักแม่นหยัง
อืม
ผู้เฒ่าก็เลยบ่ได้เบิ่งหมอลำดีดี เพิ่นก็เลยห้าทุ่มหกทุ่มเพิ่นก็เลยหนีซ้ำ
สรุปแล้วนี่ก็คือพอไฝเขามาอยู่ <coughs> ประถมนี่คือมาเฮ็ดคอนวอย แล้วก็มาฝึกเล่นตลก
แม่น แม่น เล่นดนตรีเล่นดนตรีพร้อม
มีผู้ใดแหน่ โอ้เล่น
เป่าแซกพร้อมเดะ
ติซุมื้อนี้จื่อได้บ่ล่ะ
ก็จื่อได้อยู่แต่ว่าหั้นสิได้ไล่ไล่โดนเติบอยู่นั่นล่ะ เพราะว่ามันถิ้มมาโดนแล้ว
เออ แต่กี้แต่กี้มีผู้ใดแหน่ทีมตลกเล่นนำกัน
เกือบยี่สิบปีแล้ว
ยุคพ่อไฝอยู่เดะนี่ยุคพ่อไฝเข้ามาแล้ว
ยกเข้ามาทีแรกแรกมัน เอ่อ อาจารย์ ครูบาอาจารย์เนาะ พ่อ เอ่อ พ่อ พ่อพาน พ่อสมภาร อ้ายขอด อ้ายขอด เพิ่นเอิ้นอ้ายขอด บ้านโนนม่วงนี่ล่ะ
อื
โนนม่วงมหาลัยนี่ล่ะ
ม มันบ่หลังมอเราเนี่ย
เออ หลังมอเรานี่ แล้วก็มีพ่อสิทธิ์ อาจารย์สิทธิ์ แต่ว่าเลาก็เสียแล้วล่ะผู้นี้
ครับ
อาจารย์สิทธิ์ แดนอุดร แต่ก็บ่หลายเดะแต่ก่อนนี่สามคนสี่คน
ตลกอะ
แม่น
ตลกวง
ตลกในวงมีสามสี่คนนี่ล่ะบ่หลาย
ครับ โอ้ ยุคนั้นมันเถาะไป
แม่น ฮ้วย ก็เอาคนอยู่อยู่เดะล่ะ สมัยก่อนก็คนก็หัวจ้นจ้นอยู่
บัดนี้เล่นต่อมาต่อมา
ต่อมาต่อมา
ก็ก็เริ่มมาแต่พู้นเลยแม่นบ่
แม่น
อืม
บัดนี้ก็เลยเริ่ม บัดนี้มันสิมีมาเฮ็ด หลังจากเซาเฮ็ดเวทีแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดฉาก
ครับ
อ่า เฮ็ดฉากพร้อม เล่นตลกพร้อม แล้วก็ เอ่อ เล่นดนตรีพร้อม แต่ก่อนนี่
ครับ อืม
ค่าตัวร้อยยี่สิบ
โอ้ ณ ณ ตอนนั้น
เออ ณ ตอนนั้น
ค่าแรงสิจักบาทฮึ
ค่าแรงร้อยยี่สิบบาท
ในยุคนั้น บ่แม่น อ่าค่าแรงขั้นต่ำสมัยนั้น
โอ้ ค่าแรงขั้นต่ำสมัยนั้นมันสิจั่ง จั่งใดบุเด้อ แต่ว่าพูดถึงว่า
ได้ร้อยนี่แสดงว่าหลายคักแล้วว่าติ
เออ ได้ร้อยนั่นหลายคักแล้วว่าเถาะ
โอ้หลายคักอยู่แล้วว่าติ
ค่าแรงช่วงนั้นก็สิอยู่หว่างร้อยกว่าบาทนี่ล่ะมั้ง
อืม
รึจั่งใดผมก็บ่แน่ใจเด้อ
อื ม ได้
แต่ว่าไป เคยไปรับจ้าง รับ รับจ้างขุดมัน รับจ้างหลกมันนี่มื้อละยี่สิบห้าบาทว่ะ
โอ้ เอาไปรับจ้างยี่สิบห้าบาท
แม่น
อืม แต่ว่ามาเล่นหมอลำนี่ได้มื้อละร้อยซาว
มื้อละร้อยซาว
โอ้ บัดนี้ โดนเติบบ่จั่งได้มาเล่นบท อบต.ไฝนี่ จุด ชุดแจ้งเกิดนี่
ก็ก่อนหน้านั้นก็แม่นเล่นขี้เหล้าก็แม่นขี้เหล้าตัดผมเดะ ก่อนหน้านั้นก็ก่อน
อืม แสดงว่าตลกตัดผมนี่มีมาแต่โดนแล้ว
ก่อนอบต. แม่น แม่นก่อน อบต. อีกก่อนพอเล่น
ก่อนอบต.
อบต. อีก ว่าสิเล่นขี้ ขี้เหล้าตัดผมแล้วยังมาเล่น อบต. ขี้เหล้าเดะ
ครับ
สมัย จื่อบ่ได้ว่า พ.ศ. ใดเด้อ ไอ้ อั่น เพิ่นตั้ง อบต. แต่ว่าเริ่มมาจากปีนั้นล่ะ ปีเขาเจ้าตั้ง อบต.
เออ เริ่มมี อบต.
เออ เริ่มมีอบต.
ก็เลยเล่นเป็น อบต.
แม่น มันสิเป็น อบต. มาเรื่อย
เออ ก็เลย ก็เลยเขาเอิ้นว่าก็เลยเป็น อ่า จุด จุดพลิกผันของเส้นทางตลก
อืม แม่น
ให้คนรู้จัก อบต.ไฝ
คนเลยรู้จักในนามอบต.
อืม ในนามอบต.ไฝนี่คือเป็น
ไฝ
อบต.ขี้เมา
แม่น
แต่ว่าก็ก็เบิ่งมาก็ผมก็เกิดได้ในรุ่นเนาะก็เบิ่งมาอยู่แต่ว่า ก็ถือว่าถ้าในมุมมองคนดูนะตอนนั้นคือตลกชุดที่
อืม
top form ที่สุดก็คือ อันแต่งงานเนาะ
เออแต่งงาน
แต่แต่งงานยายหยองกับป๋าเสย
ส่วนส่วนมันสิเป็นเรื่องเป็นราว
เออ
เอ่อตัดผมนี่ก็เป็นเป็นตัด
อบตก็เมา
เออ
เออ
ตัดผมนี่ก็บ่อั่นบ่ทันได้อันนั้นคือไม่มีขี้เหล้า
ครับ
เปิดร้านตัดผมกับเมียแต่ว่าขี้กันกับเมียซื่อแต่แต่ก่อนน่ะ
อืม แต่ว่าชุดพลุแตกนี่แม่นนี่ละชุดแต่งงานนี่ล่ะ
แต่งงาน
เออป๋าเสยยายหยองนี่ล่ะ
เออพระเทศสามปอเสียงทองนี่ล่ะ
อืม
ช่วง
โอ้
อบต. เอาลงมา
ภูมิใจบ่ได้ที่ได้มาอยู่จุดนี้เท่าซุมื้อนี้
เมื่อย
ฮะ
<laughs> เมื่อย
เมื่อยติแต่ว่าสู้คักแม่นบ่จั่งจั่งจั่งได้มีชื่อเท่าซุมื้อนี้นี่
เออสู้คัก บ่รู้จักเพิ่นได้ว่าเพิ่นรู้จักบ่รู้จักแต่ว่ามีแต่เขาเจ้าว่าโอ๊ยอั่นเบิ่งเรื่อยเห็นเรื่อย
โอ
อยู่ใน YouTube อยู่ในนั้นเพิ่นก็ว่าน่ะแต่ว่า
้ เออเราได้ยินว่าจั่งซี้เราก็ดีใจ
เออก็ดีใจอยู่แต่ว่าจริงๆบ่รู้จักดอกว่าจั่งหยังบุเขาเจ้าแบบใดบุ
เจ้า เออบ่รู้จักว่าดังบ่ดัง
บ่
อืมก็บ่เคยคิดว่าเจ้าของดังพร้อม
ลง บ่
อืม
ก็อยู่ซื่อๆก็อยู่ส่ำเก่าๆนี่ล่ะ
อืม
บ่ได้ว่า
แต่ว่าเล่นออกไปก็คนเฮคนหัวเราก็พอใจแล้ว
พอใจ
อืม
ออกไปได้ยินเสียงคนนี้เสียงคนตบมือก็พอใจแล้ว
ยุคที่เป็นอบต.ไฝนี่เริ่มเริ่มมีผู้ใดแหน่ตอนนั้น
บ่ ก็มียายหยองพ่อใหญ่เสย
อืม
แล้วก็พ่อใหญ่เผิ้งเผิ้งตอดพวดนี่ล่ะ
ครับ
มีสองสามคนนี่ล่ะ
อืม
แต่ก่อนนี่บ่บ่หลายมันมีสามสามคนสี่คนนี่ล่ะ
โจเด้ โจโซตายเด้
โจโอ้โจ
โจนี่มาหลังติ
โจอี้ โจอี้ก็มาโอ้โจอี้ก็ผู้หนึ่ง
อืม
โจอี้โจอี้ผู้หนึ่ง
ก็จั่งแม่นยายลุยยายแด้ต่อมาอีก
เออผู้นี้จั่งใดพวกซุมนี้ถอยแล้วซุมนี้ออกไปแล้วหมดซุมนี้จั่งมา
อืม
แต่ว่าคนละมันคนละมันเป็นทีมตอนแรกแรกเริ่มมันหมวดพ่อใหญ่เสยพู้น
ครับ
ไอ้ยายเสย
แต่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 เริ่มแต่เริ่มแต่กระสือเนาะ
เออเริ่มตั้งแต่กระสือมาแม่น
กระสือนี่ป๋าเสยเป็นพระเนาะ
เสยว่า
ผู้ละเล่นเป็นพระชื่อผู้ใดเล่นเป็นพระ
โอ้อันนั้นไอ้มหาศาลตั่ว
ติ
เออชื่อเลามหาศาล
ซุซุมื้อนี้เลาบวชแล้วติ
บ่เลาก็อยู่บ้านเลาพู้นล่ะเลาก็มีเครื่องเสียงน้อยน้อยอยู่หากินอยู่นำบ้านล่ะ
อืมเลาก็เล่นดีเดะเนาะ
เออเพิ่นนี่เพิ่นมักเครื่องเสียงมักเฮ็ดเป็นไอ้แบบพิธีทางสงฆ์ทางหยังตั่วเพิ่นเพิ่นมัก
กับกับ กับ โอ้ กับ อั่น ผู้เล่นเป็นเณรน้อยแหม
เออตายแล้วตายแล้ว
ติ
ตายแล้ว
สู้ก็ตายแล้ว
ตายแล้ว
เออ เอาอันนี้เป็นที่ไปที่มาของพ่อไฝคร่าวๆครับพี่น้องครับ
เออคร่าวๆแบบคร่าวๆก็ส่ำส่ำนี้ก่อน
อืมคลิปหน้าครับพี่น้องอยากรู้จักหยังก็จั่งคอมเมนต์กันมา ถือว่าคลิปนี้ก็ถือว่าทรงคุณค่าและก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนพ่ออบต.ไฝมาฮอดเท่าซุมื้อนี้
อืม เออฝากกดไลก์กดติดตามให้นำแหน่เด้ออ
เออแล้วก็อ่าผู้ใดอยากไปติดตามความเคลื่อนไหวนั่นก็จะเป็น
ช่องอบต. ไฟ
Facebook ไฝทองหีบนอก
เฮ็ดแต่โดนแล้วบ่ทันได้ได้บ่
เออ ให้เพิ่นได้มีกำลังใจ มีรายได้นำเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากพี่ฝากน้อง ไปไสก็ได้เล่นไสก็ให้ติดตามนำเบิ่งทีมงานประถมบันเทิงศิลป์และอีกหลายๆคนครับศิลปินเดี๋ยวยายหาสิแวะเวียนไปบ่ว่าสิเป็นชีวิตซุปแด้ชีวิตยายลุยหรือว่าผู้ใดในวงประถมนี่แหละยายหาก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆขอบคุณขอบคุณและสวัสดีครับคลิปนี้ครับ